ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อมื้อนี้หนูน้อยมาสาย คุณแม่อย่าเพิ่งโทรมาเด้อจ้าเด้อเดี๋ยว จักหน่อย อัปโหลดคลิปลงให้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเนาะมื้อนี้คลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งครีมสบู่ยาสีฟันโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้าเนาะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ มื้อนี้งานหลายเนาะจ้าเนาะแอดมินก็เลยมาช้า แต่ว่า ท่านใดที่จะเข้ากลุ่ม เข้าฟรีเด้อจ้าเด้อ เขารับแนวทางได้ ทางไลน์เนาะจ้ะเนาะ member ทักไลน์เพิ่มเพื่อนเด้อจ้ะเด้อ member ทักไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะ แจ้งแอดมินหนูน้อยว่าขอเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็จะเชิญเข้าทางกลุ่มไลน์เด้อจ้ะเด้อเพื่อเมื่อใดที่แอดมินบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ แอดมินหนูน้อยบ่ได้ลงคลิปแต่ว่าส่งให้ ทางไลน์กลุ่มเด้อจ้ะเด้อทางไลน์กลุ่ม คือจังมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ตอนแรก หนูน้อยว่าจะบ่ลงคลิปแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่พี่ๆ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาแล้วก็ทักมาเนาะจ้ะเนาะทักมาขอแนวทาง ก็ต้องลงเนาะจ้ะเนาะ จักห้านาทีหกนาทีเนาะจ้ะเนาะ บางท่านเพิ่นก็เข้ากลุ่มบ่เป็น มื้อนี้ ยากงานหลายอยู่เด้อท่านผู้ชมก็เลยมาสายเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ หลุดเด้อท่านผู้ชม หลุดทั้งสามรอบนะคะ มาแค่เลขเด่นเนาะจ้ะเนาะ เด่นสองและสามมาครบ ได้แต่สายวิ่งสายรูดเด้อจ้ะเด้อสายวิ่งสายรูดเนาะจ้ะเนาะ สามหก หนึ่งสาม เบิ่นสองสองเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มาตามมารับชมกันต่อเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมนะจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำสนับสนุนทางช่องโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและไม่ข้ามโฆษณานะคะเบิ่งโฆษณาในคลิปวิดีโอให้จบนำแม่เด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นการสนับสนุน ทางช่องเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขในตารางนะคะ ห้า หก สี่ สอง สาม เก้า นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นห้าและหกนะคะ วิ่งรูดห้านะคะ ท่านใดบ่มักตัววิ่งตัวรูด เด่นรูด เบิ่งเลขในตารางเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็จอบซ่อมกันเบิ่งก่อนเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้หลุดเด้อจ้าเด้อ เมื่อวานนี้หลุดนะคะ หกชุดเด่น ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสาม เก้าสอง เก้าสาม นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาคลิปนี้บ่เว้าหลายบ่เว้ายาวเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ